นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธนิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรมแต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต,ต่างๆเพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดีหลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณ,ณประโยชน์ ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นชาดกห้ารชาดนันทชาดก เมือ่อฤดูฝนย่างกลายมาถึงพระพิสุสงฆ์ทั้งหลายก็อยู่จำพรรษาตามพุทธบัญญัติมิได้ออกเที่ยวจาริกที่ใดๆไ,ได้ดังปกติเป็นเวลานานสามเดือนครั้นว่สันตฤดูผ่านพ้นภิกษุในพระเชตวันมหาวิหารก็พร้อมที่จะเดินทางออกไปเผยแผ่พุทธธรรมดังที่เคยกระทำต่อเนื่องกันมาอีกครั้ง ระสารีบุตรเทระอัครสา,าวกของพระพุทธศาสดาก็เช่นกันปรัถนาแรกเมื่อผ่านพรรษานี้ก็คือการจาริกออกไปยังทักคินาคีรีทิศใต้ของนครสาวัตถี เพื่อนำพระธรรมคำสอนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ไปโปรดชาวนิคมห่างไกลให้ผลถูกการเดินทางครั้งนั้นพระสารีบุตรมีสิทธิติดตามไปด้วยซึ่งเป็นภิกษุผู้ประพฤติเรียบร้อยชาวชนบททักคินาคีรีซึ่งก็คือจุดหมายในการออกจาริกในครั้งนี้นี่เองจากตรงนี้แล้วเราจะไปทักคินาคีรีทางใดกันสิทธิรู้จักเส้นทางแถวนี้ดีจะนำทางพระอาจารย์ไปเองนะครับ สิทธิผู้นี้ปรนิบัติดูแลพระสารีบุตรอย่างเคารพนอบน้อมมาตลอดทางดังที่เคยปฏิบัติในพระอารามเชตวันเส้นทางนี้ครุขขลาเดินลำบากยิ่งนักให้สิทธิของให้เธอขอรับพระอาจารย์จนจาริกล่วงมาถึงชนบทชายแดนแคว้นโกศลดังตั้งใจกิริยาอาการของภิกษุผู้ติดตามพระอัครสาวกก็เริ่มเปลี่ยนไป ถ้าเหนอ่อร,รีบเดินเ็เถิดจะได้ถึงที่หมายเร็ว,รวๆผมมเหนื่อยเต็มทนแล้วนะสิทธิ์ชาวนิคมนี้ไม่สำรวมแล้วนี่เพราะเหตุใดกันนะเหตุใดเล่าท่านจึงมุ่งหน้าเข้าพงเข้ารกอีกเขตนิวาดบ้านชาวนิคมออยู่ทางโน้นเอ๋อเป็นทางนี้หรอกหรือก็ใช่นะสิทางเข้าก็เห็นๆกันอยู่นี่ไงล่ะท่านมาเถอะผมจะพาท่านไปยังธรมารมศาลาจะได้แสดงทาให้เสร็จเสียทีไม่รู้ทางแล้วยังจะเดินนําอีก Hmm. พระสารีบุตรแสดงธรรมโปรดชาวชนบทชายขอบแคว้นโกศลที่แห่งนั้นจนได้เวลาสมควรแล้วก็เดินทางกลับโอ้ยต้องเดินทางกลับอีกแล้วล่ะเมื่อยล้าเต็มนทนแล้วเนี่ยแต่เมื่อพ้นเขตชนบทบ้านเก่าออกมาภิกษุผู้เป็นสิทธิ์ก็กลับมาสู่พระอาการเป็นปกติด้วยกริยาที่นอบน้อมดังเดิมเดินระวังระวังนะขอรับพระอาจารย์ทางลาดชันมาก สิทธิ์ผู้นี้กลับมานอบน้อมนังเคยแล้วน่าแปลกจริงๆอีกหลายวันต่อมาสิทธที่เคยก้าวร้าวก็ยังเรียบร้อยเป็นปกติมิได้เย่อหยิ่งถือดีเหมือนที่เคยกระทำในชนบทพิสัยนั้นแม้แต่น้อยทำข้อนี้สิทธิ์พิจารณาแล้วยังไม่รู้แจ้งสัทีพระอาจารย์ช่วยชี้ทางสว่างให้ด้วยเถอขอรับ ล่วงมาบัรนี้ก็ผ่านมาตั้งหลายวันสิทธิ์ผู้นี้ก็ย,ยังนิสัยนอบน้อมอย่างเคยเอ๊แล้วตอนจาริกเผยแพร่พระธรรมฉะไหนจึงประพฤติแปลกไปเช่นนั้นล่ะความเป็นไปดังนี้คือข้อสงสัยภายในจิตใจพระสารีบุตรเถระอยู่ตลอดเวลาอืมเพราะเหตุใดกันนะอะไรที่ทำให้สิทธิ์ผู้นี้ประพฤติผิดแปลกไปจนได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์คราวหนึ่ง พระอักครสาวกได้นำข้อสงสัยนี้ขึ้นทูลถวายเพื่อให้ทรงไขปริศนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสดับแล้วจึงโปรโดพระสารีบุตรและหมู่สงในพระวิหารว่าชนหมู่ใดเมื่อละลึกรู้ถึงความสําคัญที่ตนมีต่อผู้อุปการะดูแลตนเมื่อถึงวาระใช้ความสําคัญนั้นแล้วมิได้ยำเกรงดังเคยผู้นั้นไร้ธรรม ดังนันทธาตุในอดีตชาติหนึ่งเย่อหยิงในวาระที่ผู้เป็นนายจำเป็นต้องพึ่งพามาก่อนเมื่อได้ฟังดังนั้นพระสารีบุตรจึงอาราธนาขอให้พระพุทธองค์ทรงโปรดเล่าชาดกนันทธาตุอันกระทำกรรมเดียวกันกับภิกษุผู้เป็นสิทธิกระทำไว้ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงระลึกชาตินั้นด้วยบุคเพนิวาสานุสติญาณแล้วตรัสเล่านันทชาดกดังนี้ในพรนาราณสีนครใหญ่แห่งแคว้นกาสียังมีเศรษฐีชราผู้หนึ่งเพิ่งมีบุตรกับภรรยารุ่นสาวยิ่งบุตรโตขึ้นเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งทุกข์ใจด้วยความเป็นห่วงบุตรมากขึ้นเท่านั้นอีกหน่อยพอเราตายภรรยาก็คงหาสามีใหม่มาพลานทรัพย์สินจนหมดแน่แน่ <h ık> ่มาเล่นกายมาเล่นกาย <h> ih <ihi> โทษลูกชายของพ่อพ่อต้องหาทางเก็บทรัพย์สมบัติไว้ให้เจ้าโดยปลอดภัยซะแล้วเศรษฐีผู้คิดการไกลเรียกหานันทะ าบุตรชายคนเก่าแก่ของตระกูลมาเก็บสมบัติเงินทองใส่หีบไว้ได้เป็นจำนวนมากนั้นทะเจ้าจงเอาหีบสมบัติเหล่านี้ไปฝังไวเ้เถิดเมื่อบุตรของเราเติบโตขึ้น เจ้าค่อยมอบมันให้เขาเพื่อเป็นทุนค้าขายได้ขอรับท่านเศรษฐีข้าจะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีเลยดีมากแล้วเจ้าอย่าบอกเรื่องนี้กับใครล่ะจนกว่าบุตรชายเราเติบโตเป็นหนุ่มขอรับข้าจะเก็บเป็นความรับขอรับท่านเศรษฐี เจ้าต้องช่วยดูแลให้เขาเติบโตเป็นคนดีมีศีลธรรมและขยันหมั่นเพียรเพื่อรักษาทรัพย์ไว้เราจะได้ตายตาหลับท่านเศรษฐีย่าห่วงเลยข้าน้อยจะดูแลนายน้อยเป็นอย่างดียุงไม่ให้ไตไรไม่ให้ตอมแพ้แม้แต่น้อยนิดก็จะไม่ให้มีแม้แต่ไยเม็ดเดียวก็จะไม่ให้ขึ้น <c oughs> ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอก <c oughs> ต่อมาไม่นาน เศรษฐีชาราก็ตายจากไปทิ้งภรรยาสาวให้เลี้ยงดูบุตรต่อไปโธ่ลูกแม่พ่อเจ้าจากเราไปเสียแล้วแม่อย่าเสียใจไปเลยลูกจะดูแลท่านแม่แทนท่านพ่อเองนันทธาตรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับเศรษฐีคอยดูแลรับใช้นายน้อยจนเติบใหญ่ขึ้นตามไหว ูกโตพอจะรับเอาทรัพย์ของพ่อมาดูแลหรือ,อยังจ๊ะยังหรอกจ้ะเอาไว้เจ้าโตเป็นหนุ่มก่อนเถิดวันคืนผ่านไปนายน้อยของนันทธาตุก็เจริญวัยเป็นหนุ่มชะกันได้ร่ำเรียนศิลปะศาสตร์การพาน,นิ์จนเป็นที่พอใจของมารดาและแล้ววันสำคัญแห่งตระกูลก็มาถึงลูกเอ๋ยเจ้าให้คนเรียกตัวลุงนันทามาเถิด ถึงเวลาแล้วที่ต้องขุดสมบัติของพ่อเจ้าขึ้นมาใช้ฮะขุดสมบัติหรือท่านแม่ทำไมลูกไม่เห็นรู้ความรับเรื่องนี้เลยพ่อเจ้าสั่งลุงนันทะเอาไว้ว่ารอให้ลูกโตก่อนถึงจะบอกนะจ๊ะไปเถอะเจ้าไปเรียกลุงนันทะมาเถอะนายหญิงเรียกก้าน้อยมามีอะไรเลยขอรับเราจะให้เจ้าพาลูกชายของเราไปยังที่ฝังรั์ขุดสมบัติเหล่านั้นมาเก็บไว้ให้เขาดูแลเองสักทีได้ขอรับ ต้องรบกวนลุงนันทะด้วยนะยินดีขอรับนายน้อยข้าน้อยจะดูแลอย่างดีลุงนันทะเราหนะี่เริ่มเดินทางพรุ่งนี้เช้าเลยละกันท่านเตรียมตัวให้พร้อมนะได้เลยขอรับนายน้อยข้าน้อยเฝ้าดูแลทรัพย์สมบัติเหล่านั้นนานแล้วรอคอยวันที่นายน้อยจะเติบโตเป็นหนุ่มยินดีจริงๆในที่สุดก็ได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับท่านเศรษฐีจนสำเร็จ เมื่อเรานะขุดสมบัติขึ้นมาได้แล้ววานลุงนันทะจัดคนไปขนมาเก็บด้วยเถอนะได้ขอรับนายน้อยเมื่อได้เวลานันทธาตก็นำจอบเสียมเครื่องมือขุดกับสเสบียงอาหารอีกเล็กน้อยมารับทายาทเศรษฐีไปสู่หมู่บ้านที่เคยนำสมบัติไปฝังไว้ด้วยกริยาสุภาพเป็นปกติถึงชายป่าตรงโน้นข้าน้อยจะจัดอาหารให้ขอรับนายน้อยนันทธาตคนนี้ช่างดีจริงจ ดูแลโปรนิบัติเราอย่างดีต่อไปเนี่ยเราจะต้องเลี้งดูเขาให้มีความสุขบริวารเช่นเนี้หายากยิ่งนักเตรียมเดินทางต่อเธอขอรับนิคมที่ฝังสมบัติท่านเศรษฐีไว้ยังอีกไกลจนแดดยามบ่ายคล้อยลงทั้งสองนายบ่าวก็เดินเข้าสู่เขตหมู่บ้านถึงหมู่บ้านที่ฝังสมบัติแล้วขอรับท่านพ่อกับลุงนันทะเนี่ยมาฝังสักไกลเลยนะครับ ทันที่เดินผ่านหลักเขตศิลานันท,ทาธาตุก็มีกิริยาเปลี่ยนไปโอ้ยเหนื่อยอาเจ้าเอาไปแบกไปคอ้อนสมั่งสิจะได้รู้รสชาติการทำงานหนักบ้างเร็วๆร,รับไปเร็วๆอย่าให้มีน้ำโนะเอ๊ะนี่ลุงนันทะเป็นอะไรไปเนี่ยนันท,ทาธาตุเมื่อแสดงอาการอยากกระด้างแล้วก็ไม่ยอมเลิกรากลับลํำเลิกบุญคุณและพูดจาตะอคอกคูเข็นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน อยากได้สมบัติก็ขุดเอาเองเลยข้าจะไม่ได้แล้วหรอว่ามันฝังอยู่ตรงไหนอยากได้ก็หาเองละกันเมื่อเป็นเช่นนี้ก็หยุดค้นหาเธอหะนุ่มทายาทเศรษฐีประหลาดใจในกิริยาของนันทธาตุเป็นอย่างมากเพราะทันทีที่สั่งหยุดการขุดหาทรัพย์ความอวดดีอยากกระด้างก็หยุดลงด้วย ได้ขอรับนายน้อย,อยเก็บของกลับเลยนะครับนายน้อยหิวหรือยังข้าน้อยจะได้หาอาหารมาให้เมื่อเดินทางพ้นหมู่บ้านนิคมนั้นนันทธาตุก็นอบน้อม,อมพูดจาไพเราะเหมือนเดิมกลับมาสู่บ้านก็ปรนนิบัติด,ดูแลเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนายน้อยน้ำขอรับข้าน้อยผสมกับน้ำพึ่งไว้หอมหวานชื่นใจขอรับ มาแย่งงานเราดูแลนายน้อยตลอดเลยมันหน้านะอย่าบนน่นนาเจ้าก็มีเหมือนกันข้าเก็บไว้ให้ในครัวแล้วผ่านมาหลายวันแล้วเนี่ยลุงนันท์ทเนี่ยคงหายเครียดแล้วละมัง้งลองชวนไปขุดสมบัติอีกดีกว่าลุงนันทะาพรุ่งนี้เราไปขุดสมบัติของท่านพ่อกันเถอะได้ขอรับนายน้อยข้าน้อยจะเตรียมของให้เรียบร้อยและแล้วทุกสิ่งก็เป็นเช่นเดิม คือเมื่อเดินทางไปถึงบริเวณซึ่งฝังสมบัติไว้นันทธาตุก็ทำตัวเหมือนเป็นศัตรูไม่ได้ให้เกียรติยำเกรงดังเคยเดินเร็วๆหน่อยสิชักช้าอยู่ได้หาเองและกันสมบัตินะ่ะอยากได้ก็หาเองหนุ่มน้อยจนปัญญาที่จะนำทรัพย์สินของบิดามาประกอบอาชีพได้เพราะไม่รู้เหตุแห่งการก้าวร้าวของนันทธาตุเอะลุงนันทานเนี่ยประพฤติปแปลกไปอีกแล้วนะนี่เราจะทำยังไงดีเนี่ย ออ๋ไปปรึกกกษาาัับบดิตีว่พลันเมื่นนึกถึงพรามหณ์บัณฑิตท่านหนึ่งทุกสิ่งก็ถูกไขปริศนาโดยง่ายได้มานพเอ๋ยเหตุดังนี้เป็นเพราะนันทธาตุถือว่าตนเป็นผู้เดียวที่รู้จุดฝังซ่อนสมบัติของนายเมื่อตอนไปถึงที่นั้นก็เกิดลำพองกล้าคงมคูนายด้วยลืมตัวอืมถ้าเป็นเช่นนั้นเราควรจะทำยังไงดีล่ะ เธอจงชักชวนเขาไปขุดรัพย์นั้นอีกครั้งหากนันทธาตยืนอวดดีกล่าวคมคู่อยู่ตรงไหนที่ตรงนั้นและมีทรัพย์ฝังอยู่ดีจังอย่างเนี้ยเราก็คงจะได้สมบัติของท่านพ่อมาทำทุนค้าขายเสียทีชายหนุ่มกราบขอบคุณบัณฑิตผู้ทรงปัญญาแล้วรีบนำนันทธาตกลับไปนิคมที่ฝังทรัพย์ไว้รีบเข้าเถอะลุงนันทะวันนี้เราต้องขุดสมบัติมาให้ได้นะ ขอรับนายน้อยเมื่อผ่านเขตนิคมชนบทนั้นเข้าไปสักพักทันทีที่นันทธาตุทำกริยาลำพองหนุ่มผู้เป็นนายก็ทำตามคำสอนของบัณฑิตอ้อนวอนก่อนสิแล้วข้าถึงจะบอกว่าสมบัติอยู่ตรงไหนเริ่มอวดดีอีกแล้วแสดงว่าอยู่ตรงนี้แน่ๆเอาละเจ้าขุดสมบัติขึ้นมาสิอุ้ยรู้ได้ยังไงล่ะเนี่ย เมื่อขุดทรัพย์นำกลับบ้านจนหมดแล้วทุกอย่างก็คืนสู่สภาพเดิมนันทธาตุไม่มีสิ่งใดอยู่เหนือนายอีกก็กลับมาสุภาพเรียบร้อยเหมือนที่เคยเป็นมาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อตรัสชาดกจบแล้วทรงมีอนุสติเป็นคาถาประจำพระชาตินี้ว่ามันเยโสวัน,นโยราสิโสวันมมาลาจนันทโกยัต อาโสอามาชาโตทิโตถูลาหิตตัดชติทาชื่อนันทะเป็นบุตรนางทาสียืนกล่าวคำหยาบในที่ใดเรารู้ว่ากองแห่งรัตนะทั้งหลายและดอกไม้ทองมีอยู่ในที่นั้นในพุทธกาลสมัยนันทธาตุกำเนิดเป็นภิกษุสิทธิพระสารีบุตรบุตรเศรษฐีกำเนิดเป็นพระสารีบุตรพรามบัณฑิตเสวยพระชาติเป็น พระพุทธเจ้า